ลุงหนวดอวดให้ส้มแข่ว
สวัสดีครับพี่น้องลุงหนวดอวยสมแขวว่าแล้วครับนี่ลุงหนวดมีภารกิจนะครับผมไปเล่นที่จังหวัดพังงานะครับนะเรามาติดตามนะครับสิบห้าไปกินอาหารแซ่บๆคือเก่าครับพี่น้องครับลุงหนวดอวยส้มแข่วตอน Free Size on Tour พังงาเย้
สวัสดีค่ะ เอเชียค่ะ ยังจำกันได้ไหมคะหลงรักคนมีแฟนแล้วมันผิดตรงไหน วันนี้นะคะจะอยากจะฝากช่องของน้องชายสุดที่รักเลยนะคะ ลุงหนวดอวดให้ส้มแข่วฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับ ลุงหนวดอวดให้ส้มแข่ว ดุดัน ไม่เกรงใจใครกอดสมชัย
เอวีดีทีครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามฝากกด subscribe นะครับ ช่องลุงหนวดอวดให้ส้มแข่วในเด้อครับพี่น้องครับแซ่บๆครับผมจวด
ลุงหนวดอวดให้ส้มแข่วเขาเด็ดจริงๆนะฮะ ไม่เชื่อลองตามไปดูที่ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ลุงหนวดอวดให้ส้มแข่ว
ลุงหนวดอวดให้ส้มแข่ว
สวัสดีค่ะ ฝากติดตามลุงหนวดอวดให้ส้มแข่วด้วยนะคะ ลุงหนวดอวดให้ส้มแข่ว
นี่รถตู้มาขับแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวกำลังเตรียมตัวเก็บของแพ็คของครับ สวัสดีครับพี่นี่โซเฟอร์ของเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไลฟ์สดด้วย
<laughs> รายการพี่รายการลุงหนวดโอยสมแข่วเดี๋ยวตอนนี้เราเรากำลังเก็บของอยู่นะครับพยายามเซตเครื่องเซตอะไรเสร็จปุ๊บมีเครื่องดนตรีต่างๆเก็บไปหมดเลยครับพี่น้อง เอาโอเคเดี๋ยวออกเดินทางกันพี่น้องครับหนทางยาวไกลประมาณสิบสองชั่วโมงครับพี่น้องเดี๋ยว หาอะไรกินแซ่บๆเหมือนกันครับ ตานะ
สวัสดีครับตอนนี้ก็ เอ่อ แวะปั๊มนะครับวันนี้ก็ถึงจังหวัดน่าจะประจวบคีรีขันธ์แล้วก็
อืม
เอาแวะ เอ่อพอดีนักร้อง เอ่อทำธุระแวบหนึ่งครับก็เลยแวะดู
ไอทิปไอทิปไอทิป
ข้าวเหนียวหมูน่าเดินมาก
อันนี้อันนี้เราซื้อ เอาสักสองชุดไหมนะข้าวเหนียวข้าวเหนียวสาม
เอา นวลดีกว่า
ชุดเท่าไหร่ครับแม่ค้า เอาสองชุดครับข้าวเหนียวสามห่อ ป้าโอ้ยข้าวเหนียวร้อนมากเลย ครับขอบคุณครับครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ ตุนแนวกินกัน ไปซื้อแล้วซื้อแล้วไป
อะไรนะ
เอากินด้วยกัน
ซื้อไปอะไรยัง
เอามึงถือกูนักมันฮอน ไปเดินทางต่อไปครับ
Go
น้อง
go
ก็ก็ ต่อครับพี่น้องครับ let's go อ่ะจอดแวะปั๊มนะตอนนี้เขาอยู่จังหวัด อะไรวะจิ๊บที่ไหนวะ ที่ตื่นนี่
จักเหลียว
ไปกันต่อครับเราอยู่จังหวัดอะไรแล้วพี่
อ่าตอนนี้อยู่นระนอง
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดระนองนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้ มาไหว้ ศิลาจารึกนะครับ สลักพระประมาภิไธยย่อจปรนะครับเดี๋ยวสิภาพไปเบิ้งกันครับพี่น้องครับศิลาจารึกสลักพระบรมพิไทยย่อจปร ครับพี่น้องเราได้มากราบสักการะศิลาจารึกสลักพระบรมพิไทยย่อจปรเรียบร้อยนะครับเอาเขาสิเดินทางต่อครับพี่น้องครับหนทางประมาณห้าร้อยกว่าโลครับผม โอเคครับพี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดระนองครับพี่น้องครับหาอะไรกินแซ่บๆล้างหน้าล้างตาพักจังหน่อยครับ ร้านข้าวแกงปักใต้ เมนูครับไปเยี่ยมส้มพันในร้านพี่น้อง เอ้ยโอ้โหอันนี้มือกลองพิจารา โอ้โหใส่เลยเอ้ยหมูหวานอ้าวเรียบร้อยหมูหวาน สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับคุณแม่ ฝากท้องหน่อยนะครับ ราดข้าวครับคุณแม่ จานมีข่าวดีวะ หมูหวานใกล้จะหมดแล้ว เฮ้ยแค่นี้ก็ เอา เอาเอาสองอย่างครับ ปลาดุกกับไอเนี่ยครับ กับหมูหวาน อืม คั่วกลิ้ง อ๋อ เอานี่ดีกว่า มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับมาพี่น้อง ทั้งหมดทำเป็นแกงปลาดุกครับ เทโพใส่ไก่ ของน้ำปุ้มเป็นหมูหวาน ขอแจ้หมูหวานอยู่นะ อืม ผักกาดขนาดพี่น้อง
มันจะมีผักอีสานที่มันเปรี้ยวๆมันอร่อย
อ่าใบมะกอก ขึ้นกับลาบใบมะกอกนะครับ
ใบ ใช่ไหม เวลาคนจังหวัด
ถ้ามันเอามาจริงก่อนก็ไม่แน่นะพี่เพราะว่า ได้เงินก็
ผักเป็นไฮไลท์ขนาดพี่น้อง ให้เป็นจานเลยไหม
เอาไปพัก
เอาไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
ต่อให้สวยขนาดไหนก็ทำทำหน้าหงุดหงิดใครก็ไม่กล้าคุยแล้ว
แบบปั๊มก่อนพี่น้อง เป็นเงี้ย เคยคนข้างหลังไหวไหมเฮ้ย
ไหวครับ
สวัสดีครับ พี่เป็นน้ำอะไรครับเนี่ย
เป็นพวกชากาแฟ
เหรอ โอ้น้ำแดง เอาน้ำแดงโซดาแก้วหนึ่งครับพี่ โอ้ร้านเท่มากเลยอะ นี่จะนี่จังหวัดอะไรครับพี่
พังงาค่ะ
พังงาเอ้าถึงพังงาแล้ว <laughs> ถึงพังงาแล้ว ตะกัวป่าอยู่ไกลอีกไกลไหมพี่
ตะกั่วป่าอีกหกสิบกิโล
เอ้ยโอเค เขาหลักเขาหลักแค่เขาหลักแค่
เขาหลักก็ประมาณแปดเก้าสิบ
อ๋อโอเคร้อยโล เป็นร้านค้าริมทางนะครับแต่จัดร้านสวยน่ารักมาก ข้างหลัง เป็นภูเขานะครับพี่น้อง ชื่อร้านหอมชาครับ ใครแวะมาพังงาแวะมาชิมร้านนี้ได้เลยนะครับ เป็นโซดามะนาวนะครับแก้วเท่าไหร่พี่
มะนาว มะนาวด้วยเหรอคะ
เออเออมะนาวด้วยก็ได้พี่มะนาวด้วย
มะนาวสามสิบ
ได้ครับ ไก่สีหอดแล้วครับพี่น้องครับ ไม่บอกบอจิ๊บ
แมน
ถึงที่พักครับพี่น้อง เราไปดูโรงแรมกัน อ่าถึงแล้ว เราไปเบื้องรอบๆกันพี่น้องครับพอแล้วครับ ครับพี่น้องฮอดแล้วครับ มีสระว่ายน้ำ รอบๆสวัสดีครับ อ๋อ อ๋อเราอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ อ๋อสระว่ายน้ำด้วยกัน พี่น้องของพัก โอ้ยสุดยอดครับ วันนี้เราจะพักกันอยู่ตรงนี้นะครับ ดูรอบๆตู้เย็นน้ำ โอ้ ห้องน้ำครับพี่น้องเปิดไฟ โอ้เย่ ใช่ มาถึงแล้วก็ช้าอยู่แย่แล้วพี่น้อง ไปเล่นน้ำกันที่ พอแล้วครับพี่น้องเล่นน้ำพอมีแห้งครับเดี๋ยวกลับไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกไป sound check นะครับบรรยากาศงานสิเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องเฮ้ยม่วนขนาดครับพี่น้อง โอเค โอเคครับพี่น้องตอนนี้เราเตรียมเสื้อผ้านะครับแล้วก็ชุดโชว์นะครับจะไป sound check แล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปเบิ้งหม่องจัดงานกันครับพี่น้องว่าสีสันบรรยากาศสิเป็นยังไงครับพี่น้องไปเข้าไปนำกันนะครับพี่น้อง เฮ้ย
หาดนี้เลย
โอเคครับผมถึงแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูเวทีกันดีกว่าครับ ข้างหลัง เย้ เดี๋ยวตอนนี้เขา ยางเลนจะเข้ากันครับพี่น้องครับ ภาพเบื้องบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่แหละครับผมความสวยงามของ เขาหลักนะครับผม เออ เออเออ นู่นนักร้องสาวเหรอ อะไรนะแก้ว
น้ำชาค่ะ
โอเคครับพี่น้องเราทำการ sound check เสร็จเรียบร้อยแล้วครับบักออกเจไนนะครับบักออกเจไน โอ้โห จับไหลให้ผมดูหน่อยวันนี้ไม่เห็นหน้าท่าน <laughs> โอ้ยบักผัวดาวสุก
<laughs>
<laughs>
Das Lasse vom Bestätigt Besuch hören und das Betrieb werden gemeinsam zweitausendvierundzwanzig zu starten.
Okay, a live music band, a Thai dance show, and
Lassen Sie uns heute Abend kurz über unser Programm vorstellen. Es wird Thai Show, Afro Show, Verlobung mit Ihnen bis eins Uhr.
Well, it's a great time to once again welcome all of you to the New Year Eve Gala Dinner at Ramada Resort by Wyndham Kala. And right now, our buffet is already and applause to welcome the band tonight.
Wir vielleicht Ball und Hilfe benötigen, sind unsere Mitarbeiter jetzt helfen da.
โอเคครับพี่น้องนะครับมึงหันนี่พาไปเบิ้งบรรยากาศรอบๆนะครับมีอาหารมากมายหลายแนวเลยครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ
Tonight, do you enjoy?
เฮ้ยจานเดี๋ยว
หอยนะครับ หอยนะครับ
หอยนางรมตัวเท่านี้ ไม่เท่าไหร่ครับ อ่า
Everyone
แชมเปญแชมเปญไปแชมเปญหน่อยจาน เมื่อกี้ปลาดิบ
กินหรูอยู่
กับหอยนางรมแหละครับพี่น้อง นี่แล้วพี่น้องมาซิมน้องกันครับ
โอ้จานเพื่อกินหรูอยู่สบาย
พาสต้าครับผมแม่นบ่ใช่ไหมนุ่น
ใช่ค่ะ
อ่าซิมให้เบิ้ง
คาโบนาร่าแล้วก็มันบดค่ะ
พาส อืมนี่
ลุงนวดลุงนวดนี่นี่
นี่
ทูน่าทูน่า ปลามีสองหน้า
เอ๊ะ
อ่า
<laughs> นี่ไปสิอะไรอะไรเนี่ย มาครับ อืม มันบดพี่น้องเหรอ อือหือครับ
Es gibt natürlich noch einen Teil für diese Runde.
Congratulations and enjoy your drink. Okay.
เอาอะไรครับ
อ๋อเอา เราจะขอค็อกเทล
Big shot, okay. Yeah.
เอาเป็นตัวอะไรดีครับ
พี่
กินได้
อยากชิมเอ่อคามิคาเซ่บูครับ
ได้ ผมผมอะไรอะไรก็ได้อร่อยอร่อยอร่อย
เย้โหทำอย่างนี้เลยพี่ เดี๋ยวเรามาชิมค็อกเทลฝีมือพี่นะครับพี่น้อง ครับร้านนี้พี่เรากำลังปรุงให้ โอ้โหของครับพี่ เชส อะไรวะ
Einen schönen Applaus für das Feuershow-Team. Viel Spaß!
อะไรอะไรที่ใส่มะม่วงอ่ะพี่ อะไรครับ อะไรที่มันมาใส่น้ำมะม่วง
อุ้ย นี่น่าจะใส่ใส่เหล้าเยอะแน่เลย น่าจะใส่เหล้าเยอะแน่เลย โอ้ว้าว เชียร์ขอบคุณครับโอ้โอ้ น้องมา เอาลุงหนวดสิพาไปเบิงโซ่นะครับเด้อ
Seven, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Happy New Year!
ลุงหนวดอวดให้ส้มแข่ว